กัด
120ครับ
120มาสอบครั้งแรก
ครับผม
เป็นไง
ก็มาเกินจุดสองครับ
เกินจุดสองก็สบายสบาย
ครับผม ครับ
เราฟิตซ้อมอยู่ PK กี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็หลังจากที่ถอนของรายการเชฟบุญธรรมก็ซ้อมมาเรื่อย
ถอนครั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ๆก็ไม่สบายครับ
ไม่สบายเพราะว่ากลับมาซ้อมหนัก
ครับผม ใช่ครับ
แล้วมันไข้ขึ้นเลยโอ้โหแสดงว่าซ้อมเข้มจริง
ครับผม ใช่ครับ
ก็เลยถอนไป
ครับ
วันนี้มาชกในพิกัดร้อยอะไร
120ครับ
120เท่ากัน
ครับ
แต่รูปร่างไม่เท่ากันนะ
ครับ ก็ถือว่าก็เสียเปรียบครับต่อย120เพราะว่าเพิ่งกลับมาหายไปนาน
เจ็บ ปกติเราชกร้อยเท่าไหร่ก่อนหน้านี้โควิด
114ครับ
114 120นี่คือไฟแรกเลย
ครับ
หนักใจเรื่องแรงปะทะไหม
หนักใจอยู่ครับ
หนักใจอยู่
ครับ
ก็ต้องลองดูนะ
ครับผม
ใครช่วยปั้มช่วยซ้อมบ้างไฟนี้
ก็คู่ปล้ำก็มีหยกพันล้าน โชคพันล้านครับ
อ่า
แล้วก็มีพี่ประกรณ์
อ่าโอ้ยดีๆทั้งนั้น
ครับผม
แล้วเราจะเป็นอะไรพันล้านเดีย
ก็เพชรนินจาเหมือนเดิมนะครับ
ยอดมวยพันล้าน <laughs> เออเอาตอนนี้เก็บตัวมารวมๆก็2 เดือนได้
ใช่ครับ
การฟิตซ้อมนี่ดีกว่าเดิมเพราะว่าได้ซ้อมเพิ่มไปอีก1
ดีครับ
เดือน
ครับผม
นะครับผมก็ได้ดูเทปของเขาอย่างศักดิ์ชัยเนี่ย
ก็ดูแล้วครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้างใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็ อาวุธก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อืมแล้วมีอะไรน่ากลัว
ก็มี ตีนครับ
แข้งหน้า
ครับผม
เราจะถึงตัวไหมเนี่ยวันนี้
ก็ คอยดูบนเวทีดีกว่า
คอยดูบนเวทีแต่แฟนคลับเราที่จอมบู๊จอมลุยก็หายคิดถึงนะวันนี้
ครับผม
มาบู๊แน่นอน
ครับ
นะครับเอาฝากพี่น้องหน่อยเราคนจังหวัด
ผมคนจังหวัดศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษอายุอะไรเนี่ย
อายุ18ครับ
18 ปีคนจังหวัดไม่ไปปล่อยกิโล
ปล่อย60โลครับ
60 โลเลยโอ้สูง
สูง168ครับ
108นะครับ ถนัดเรามวยบู๊หรือมวยฝีมือ
ฝีมือ
ฝีมือซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ฝีมือขวา ค่าตัวล่าสุดนี่
ต่อยช่อง7ได้ 17,000ครับ
17,000ฝากพี่น้องหน่อยครับชาวศรีสะเกษแล้วก็ค่าย PK แฟนคลับ PK ครับ
ก็ฝาก แฟนคลับ PK แล้วก็แฟนคลับเพชรนินจา แล้วก็ชาวศรีสะเกษทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับโอเค